อุเท ตยัญจักขุมา เอกราชา หริสวรรณโน ปัทวิปภาโส ตังตังนมัสสามิ หริสวรรณัง ปัทวิปภาสัง ตยัชฌคุตตา วิหาเรมุ ทิวสัง เยธัมมนา เวทคุ สัพพธัมเม เตเมนะโม เตจะมังปรยันตุ นมัตถุพุทธานัง นมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโส ปริตังกัตวา โมโร จรติ เอสนา ใจกายเป็นหนึ่งนหาไทย สว่างสวัยแผ่วพาวนราชเหนือ สุดวายโย โรหิตจร มังกรหาว เอ็นสถานสว่างสอ อัตติข้อต่อขยื่น สว่างเลื่อน เหนือนาภี
ข้าพเจ้า นางศรีสกุลกับปีและครอบครัว มาปฏิบัติธรรมครั้งแรกกับอาจารย์ ที่นี่สถานที่อาจารย์เลือกมาเนี่ยเป็นสถานที่ เขาเรียกว่าสัปปายะ ปกติที่ผ่านมาแบบ ปฏิบัติธรรมอะไรของตัวเองนี่ก็ มัน ไม่มีครูบาอาจารย์ แล้วก็คือได้มาเจอกับอาจารย์โดยตรงอาจารย์ได้แนะวิธี ขั้นต้นขั้นกลางในการปฏิบัติบูชานั่งสมาธิ สามารถที่ว่า เรา นำไปใช้ได้ประโยชน์จริง ในชีวิตประจำวัน ก็ขอบคุณท่านอาจารย์มากค่ะ